ที่ผมจับได้ทอทหารอากาศผลัด1นะครับส่งช่วยทพ1มันคืออะไรนะครับผมแล้วทหารอากาศเนี่ยมันมีกี่เหล่านะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนนนี่มีเรื่องเล่านะครับเจอหน้าเราต้องมีเรื่องอีกแล้วครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่าครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับทพ1เนี่ยคืออะไรใช่ไหมครับที่หลายๆคนก็สงสัยว่าเฮ้ยก่อนรับชมครับเหมือนเดิมครับผมยกนิ้วกลางขึ้นมาครับ เอาไปกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้กันด้วยนะครับว่าเราจะไปตกที่ไหนกันนะครับช่วยหน่อยนะครับจะ 1,000 ผู้ติดตามแล้วไหว้นะครับ <laughs> ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับอย่างที่บอกไปครับทพ1ครับคือมันอยู่เขตกรุงเทพนะครับผมส่งช่วยกองทัพภาคที่1นะครับนี่คือทพ1ส่วนเราจะไปตกที่ไหนเนี่ยแน่นอนครับมันอยู่ที่กรุงเทพอยู่แล้วใช่ไหมครับก็จะกระจายไปครับอย่างเช่น
Okay.
ทหารอากาศมีที่ไหนบ้างครับในกรุงเทพก็จะเป็นดอนเมืองใช่ไหมครับหลักๆเลยเนี่ยจะอยู่ดอนเมืองนะทพ1อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมีที่ไหนบ้างนะครับ ตัวผมเองผมก็ทพ1นะครับก็ได้อยู่ดอนเมืองนะครับส่วนเราจะไปคัดแยกที่ไหนใช่ไหมครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะไปคัดแยกเหมือนผมหรือเปล่าส่วนผมไปคัดแยกที่ตอนะครับผมต่อต้านอากาศโยธิน ชื่อเท่ใช่ไหมล่ะครับก็นั่นแหละเราจะไปคัดเลือกกันที่นั่นนะครับก็จะมีไปพอไปถึงที่นู่นใช่ไหมพอผมไปถึงที่ตอครับ เขาก็จะเรียกชื่อผมละว่าธีรวุฒิ นัยนานนท์ ผมก็ครับอย1อย2อย3สหอะไรมีเยอะแยะไปหมดนะครับผม นี่ครับผมจะมาบอกว่าทหารอากาศมีกี่เหล่านะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับทหารอากาศแบ่งทหารเกณฑ์ได้3เหล่านะครับเหล่าแรกจะเป็นเกี่ยวกับเหล่าอากาศโยธินนะครับผมอากาศโยธินก็จะแบ่งแยกไปอีกอย1อย2อย3นะครับกรมอยอะไรคือมันเยอะมากๆนะครับสำหรับอยเนี่ย ก็อันนี้จะเป็นเหล่าที่1นะครับอย นะเหล่าอยเนี่ยจะมีหน้าที่ปกป้องสนามบินต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรักษาความปลอดภัยถ้ามีพวก อะไรมาจู่โจมเนี่ยเหล่าอยจะเข้าไปรักษาความปลอดภัยเป็นอันดับแรกนะครับผม2ครับอย่างที่ผมบอกไปเลยคือตะกี้นี้เราไปคัดแยกที่ตอใช่ไหมนั่นก็เป็นเหล่าของทหารอากาศนะครับ เหล่าที่2เนี่ยจะเป็นตอนะครับเรียกกันง่ายๆก็คือต่อต้านอากาศโยธินนะครับก็คือ หน้าที่หลักๆของเขานะครับชื่อของเขามีบอกอยู่แล้วนะครับว่าต่อต้านอากาศโยธินนั่นคือเขาฝึกเกี่ยวกับ ทางอากาศนะครับที่ว่าจะต้องปกป้องทางอากาศนะครับส่วนอากาศโยธินเนี่ยก็จะภาคบก คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าตอเนี่ยเขาจะเน้นไปทางด้านอากาศซะมากกว่านะครับเพราะชื่อเขาบอกอยู่แล้วต่อต้านอากาศโยธินนะครับผม3ครับ หลายๆคนคงชอบครับผมส่วนตัวผมก็ชอบแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสได้ไปนะครับคือ ปฏิบัติการพิเศษ หมวกแดง นะครับลูกก็จะอยู่นี่เลย คือ อันเนี้ยครับ อย่างที่หลายคนบอกนะครับ ว่าผมทำไงผมถึงจะได้ไปใช่ไหมครับ ดวงต้องมานะผมว่านะแล้วก็ฝึก6 เดือนเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นปฏิบัติการพิเศษไงได้ทั้งบกได้ทั้งน้ำได้ทั้งอะไร ก็คือ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นปฏิบัติการพิเศษนะครับ4นะครับเป็นเกี่ยวกับสหทหารอากาศนะครับผมเพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับเวลาที่เราไปติดไฟแดงหน้าดอนเมืองเนี่ยนะครับจะเห็นสหปอกแดงนะครับที่ว่าเป็นสหทหารอากาศนะอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งเหล่าเหมือนกันนะครับจะฝึกต่างออกไปนะครับก็จะเป็นฝึกเกี่ยวกับ สารวัตรทหารเลยนะครับซึ่งหลายคนรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าสารวัตรทหารมีหน้าที่อะไรนะครับก็จะประมาณนี้4เหล่า เหล่าที่5เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับกรมแพทย์นะครับ หลายคนก็อยากจะไปนะครับเพราะว่าผมเรียนด้านแพทย์มานะครับว่าผมจะได้ใช้ไหม อันเนี้ยผมไม่เคยเห็นมีใครจำหน่ายไปสักทีนะครับเกี่ยวกับ ต้องไปรักษาอะไรพวกนี้นะครับส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวอยู่ที่กรมและส่วนใหญ่นะครับคอยแจกยาให้ทหารอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือ5เหล่าของ ทหารอากาศนะครับ สรุปนะครับ ก็จะมี5เหล่านะครับ เหล่าแรกครับทหารอากาศโยธินนะครับ เหล่าที่2ครับต่อต้านอากาศโยธินนั่นคือตอนั่นเอง3ครับปฏิบัติการพิเศษนะครับหรือว่าปพทอนั่นเองนะครับ4ครับสารวัตรทหารอากาศหรือว่าสหทอนั่นเองนะครับ5ครับ ทหารแพทย์ก็ชื่อตรงตัวเลยทหารแพทย์นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์ครับกดติดตามนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะจะครบ 1,000 ซับแล้วทุกคนช่วยกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ ใครที่มีอะไรจะติดต่อสอบถามผมเนี่ย สามารถทักเข้ามาที่ Facebook ได้เลยนะ คือทักมานะครับว่าผมติดตามจาก YouTube นะครับ ผมจะได้รับเพื่อนไง เพราะว่าบางทีอ่ะคนเขาแอดมาผมไม่รู้ว่าเป็นใครใช่ไหม ไม่รู้ว่าใช่ FC ผมหรือเปล่าไง ผมก็เลยไม่ได้รับนะครับ อย่างน้อยนะครับ ทักมาบอกก็ยังดีนะครับ ว่าพี่ผม ติดตามพี่มาจาก YouTube นะ ช่วยอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็จะได้กดรับเพื่อนนะครับผม ถ้ายังไงผิดพลาดประการใดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
Okay.
ถ้าไม่ได้เข้าแบบว่า ถ้าผมไปเข้าตาใครเนี่ย ผมขอโทษจริงๆนะคือคำพูดคำจาผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนาะอย่า ว่ากันเลยนะครับ ก็ มาเพื่อจะให้ความรู้ทุกๆคนนะครับ ก็คือไม่ได้ดราม่านะครับ ทุกคนก็คือแบบว่าบางทีมันก็ท้อใจแล้วแบบว่ามีคนมาคอมเมนต์ว่าคอมเมนต์ด่าอะไรก็ แน่นอนครับมันมีทุกช่องอยู่แล้วนะครับ แต่ผมไม่ชอบที่ว่ามึงเคยเป็นทหารหรออย่างเงี้ยครับ ผมไม่เคยหรอกครับ ผมหาข้อมูลจากเน็ตแล้วก็ให้เพื่อนเอานะครับ รูปผมก็เอารูปคนอื่นมา นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับก็ ยังไงผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย